สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำซุปค่ะ มาเฮ็ดน้ำซุปมื้อนี้สิเฮ็ด เกี๊ยวน้ำไหมค่ะสิห่อเกี๊ยว นี่สิใส่ แครอทเนาะค่ะสิใส่ หัวไชเท้าแล้วก็แครอท <laughs> แครอทค่ะ มีความเฮ็ดเป็นดอกไม้จักหน่อยนะคะ แล้วก็สิ รากผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียม พริกไทย แล้วก็คนอร์รสหมูค่ะ นี่ ก็สิมีกระดูกหมูเล้งนะคะเนาะ ซื้อมาใส่ ใส่ลงไปเลยค่ะ หรือสิใส่ตอนน้ำเดือดก็ได้เนาะค่ะ แต่ข่อยสิใส่ลงไปรวดเดียว ใส่ทุกอย่างลงไปรวมกันหมดเลย นี่ค่ะ กระเทียม พริกไทย รากผักชี แครอท <laughs> ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไป นี่ รสหมูลงไปค่ะ พริกไทยดำบดค่ะ นี่ใส่ลงไปประมาณนี้ แล้วแต่ <laughs> แล้วก็สิใส่น้ำเนาะค่ะ ค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วอู้สิใส่อีกก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าเขาต้องตุนไว้โดนๆเนาะค่ะเนาะ ระหว่างช่วงเวลาที่ตุนไว้ เดี๋ยวข่อยก็สิไปห่อแผ่นเกี๊ยว นี่ค่ะ ซื้อแบบเขาเขียนว่าต้มเนาะค่ะเนาะแผ่นเกี๊ยวที่เขาเขียนว่าต้ม แล้วก็ ซื้อเครื่องมาไว้เบิดแล้วค่ะ เดี๋ยวจังไปเบิ่งตอนห่อเนาะค่ะ ข่อยบ่เคยเฮ็ดคือกันเนี่ยค่ะหัวแต่สิเฮ็ดเทื่อแรก พี่น้องค่ะผิดถูกจังใดก็อย่าว่ากัน ฟองมันขึ้นมาแล้วค่ะ สิตักฟองออกกันเด้อค่ะเด้อ ตักฟองออกเรื่อยๆเนาะค่ะ ปรุงจักหน่อยกันเด้อค่ะเด้อ ใส่ซีอิ๊วขาวจักหน่อย แล้วก็สิใส่น้ำตาลจักหน่อยหนึงนะคะ แต่ว่ามันสิหวานผักอยู่แล้วนะคะ ใส่บ่หลายเดี๋ยวมันสิหวานโพด แซ่บแล้วเด้ค่ะแต่ว่าตุนไปเรื่อยๆก่อนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะเฮามาหมักหมูเฮ็ดอันห่อเกี๊ยวเนาะค่ะเนาะ ก็สิเอาเครื่องที่เฮาตำไว้ลงไปเนาะค่ะเนาะกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะใส่ลงไปเลยเบิดเลย แล้วก็น้ำมันหอยเนาะค่ะ บ่หลายปานใดค่ะ พอดีพอดีเนาะค่ะเนาะ ซีอิ๊วขาวจักหน่อยเนาะค่ะมันสิเค็ม ข่อยสิมักอัน นี่เด้อค่ะ น้ำมันงาเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปจักหน่อย พอได้กินงาหอมๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่มักก็บ่ใส่เนาะค่ะ เฮ็ดเครื่องให้มันเข้ากัน แล้วจั่งสิทิ้งไว้พักหนึ่งเนาะค่ะจัก10นาที10นาที15นาที แล้วค่อยจั่งสิห่อเนาะค่ะ คนให้เข้าๆกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แล่นได้ตั้งบักหลายรอบเนาะค่ะ ไข่ตืด ขั้นตอนนี้ผู้ใดมักแป้งนัวก็ใส่แป้งนัวนำก็ได้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าข่อยบ่ใส่ค่ะเพราะว่ามันใส่ลงไปในน้ำซุปแล้วนะคะเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวใส่แป้งนัวลงไปในน้ำซุปมันมีอันรสหมูอยู่แล้ว แซ่บอยู่แล้วค่ะ นี่ หมักไว้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิพอ แต่จั่งสิมาห่อกันค่ะ ค่ะ บัดนี้เรามาห่อแผ่นเกี๊ยวนำกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเนาะ ก็สิเฮ็ดจุ่มๆเอาเนาะค่ะเนาะจั่งง่าย ก่อนอื่นก็สิเอาน้ำมาแตะๆซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าใส่หลายค่ะ เฮ็ด จุ่มๆใส่กันจั่งซี้ล่ะ <laughs> ยุบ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 เอาเนาะค่ะ นี่ มันก็สิได้เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ว่าตั้งแต่กินได้ก็เอาละเนาะค่ะเนาะ ว่าตั้งแต่แซ่บ สิเฮ็ดเป็นจั่งซี้เฮ็ดเป็นจั่งซี้ก็ได้คือกันค่ะนี่ แป้งก็หลายๆค่ะ ถูกผิดจั่งใดพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยเด้อค่ะเด้อ <laughs> ข้อยก็เคยเฮ็ดแต่โดนๆแล้วค่ะ เพราะว่ามันก็เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเบิ่ง <laughs> อีหลีค่ะ เฮ็ดกินเจ้าของ สิแม่ค่ะก็บีบบีบบีบเอา แม่นเฮาสิไปทอดก็ได้เด้อค่ะนี่ แต่ว่าทอดก็สิเฮ็ดแป้งบางๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำแปะแปะเนาะค่ะเนาะ สิลองยุบอีกก่อนจักอันเนาะค่ะ ยุบยุบยุบ สิล่ะค่ะ มันก็สิเป็นตาหลุดออกจากกันใช่ค่ะ นี่แม่ค่ะ เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ ซ้ำได้กินเจ้าของ แต่ว่าฝรั่งเราก็มักกินเด้อค่ะ เคยเฮ็ดอยู่ค่ะ แล้วก็เฮ็ดไปตามเรื่องตามราวตามศาสตร์ตามเส้นข่อยเนาะค่ะนี่ <laughs> อือฮึ อือฮึ ความที่จริงมันก็เฮ็ดบ่ยากดอกค่ะ แต่ว่าคันสิให้งามสิให้อัน นั่นคือเพิ่นเฮ็ดขายก็บ่งามเนาะค่ะเนาะ บีบบีบเนาะค่ะ ให้มันติดกัน บีบที่เราใส่น้ำไปให้มันติด เฮ็ดสองแบบเนาะค่ะ เฮ็ดแบบ ยุ่มยุ่ม นี่แล้วก็สิบีบเนาะค่ะ ให้มันติดกัน อันมีพี่น้องเพิ่นถามว่าอันข่อยใส่อีหยังนี่ค่ะ <laughs> ของมงคลนะคะเด้อไปเฮ็ดบุญอยู่วัดแล้วอันหลวงพี่เพิ่นผูกให้มาก็เลยเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ ของมงคลของโชคดีเนาะค่ะ ตะกี้ห่อแต่แบบนี้เด้อค่ะนี่ห่อแบบนี้ให้แฟนเฮ็ดอันต้มให้แฟนกินก็เฮ็ดจั่งซี้ นั่งหิ้วกระเป๋า นั่งแท็กซี่มิเตอร์ เฮ็ดอันถ้าเราสิเฮ็ดแป้งแบบทอดก็มีเด้อค่ะแบบทอดมันก็สิเป็นแผ่นอีกแผ่นหนึ่งเนาะค่ะ ที่เขาเจ้าเขียนว่าอันต้มถ้าเราสิเอาแบบต้มมันสิเขียนว่าต้มนะคะนี่มันสิเขียนว่าต้มไหมคะนี่ พี่น้องนี่ค่ะ เขียนว่าต้ม เขาต้มเขาก็เอาแบบต้ม คันแบบทอดก็มีเนาะค่ะเนาะ แป้งมันหลายจักหน่อยอันใดแป้งหลายเขาขูดออกแน่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ คันใส่หมูหลายหมูก็สิอัน แตกออกเนาะค่ะเนาะอย่าใส่หลายๆ อันนี้สิยุบเอาดอกค่ะ สิยุบเอาจังซี่เนาะค่ะ บีบให้มันติดๆกันเนาะค่ะ แล้วค่ะบัดนี้ ห่อแบบ ลองเฮ็ดห่อแบบเป็นรูปเรือนำค่ะแต่ว่ามันบ่เป็นเรือเด้ค่ะมันสิเป็นหยังบ่ค่ะ <laughs> นี่ ลองห่อเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่แล้วเรียบร้อยค่ะอันนี้เราก็สิไปลวกกันเนาะค่ะเนาะ ไปต้มค่ะต้มให้มันสุก เริ่มเดือดแล้วค่ะ เราสิเอาเจียวทั้งเบิดนี่ลงไปต้มให้มันสุกเนาะค่ะเนาะ สิใส่อัน น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะมาคนๆไว้แต่ว่าข่อยว่ามันสิมันโพดก็เลยอันล้างน้ำเนาะค่ะ มันก็บ่ติดกันคือกันค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วเราจั่งสิไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าส่วนกินเราก็สิกินค่ะ ตักออกมากินเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจั่งซี้ไว้แล้วสิไปรอให้มันเย็นแล้วเราไปฟรีซไว้ก็ได้เด้ค่ะ ตอนอยู่เมืองนอกเฮ็ดหยังกินแล้วจั่งซี้ก็เราไปฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะ ยามสิกินจั่งค่อยเอาออกมากินจั่งซี้แหมค่ะ หน้าตาเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ไปพ้อกันตอนกินค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วแล้วค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน เกี๊ยวน้ำ เกี๊ยวหมูนะคะ ใส่ผักกวางตุ้งพร้อม แต่ว่าบ่ใส่กระเทียมเจียวนะคะ ข้อยบ่มักกระเทียมเจียว แซ่บค่ะ มื้อนี้อากาศครึ้มฝนสิตกอีกแล้วนะคะเนาะ ยังใส่ชุดออกกำลังกายอยู่เนาะค่ะ เฮ็ดแนวกินแล้ว กินข้าวแล้วแล้ว ยังสิไปอาบน้ำเนาะค่ะเนาะ ซดฮ้อนๆ แซ่บๆ ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ เอื้อยมาเด้อจ้า กินข้าวจ้า เอื้อยคนบ้านข้างกันค่ะ ยังพ้อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ